สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV Channel เกมแนวอนิเมะแนวแฟนตาซีแนวอินดี้แล้วก็แนว Open World นะครับ วันนี้พามาลองเล่นเกมมือถือใหม่นะครับ กับเกม Castle Craft World War นะครับผม เกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวแฟนตาซีนะครับ น่าจะเป็นการรบด้วยนะ เริ่มฝึกกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเกมเป็นยังไงนะ เล่นไม่เป็นเหมือนกันนะครับ <laughs> ในตัวเกมนะครับก็ภาพจะเป็นแบบอนิเมะน่ารักเลยนะครับ แล้วก็มีเพลงค่อนข้างเพราะนะครับ แล้วก็มีภาษาไทยเป็นคำอธิบายนะครับ เขาบอกว่าสามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างได้ในเขตแดนนะครับ โอเค อันนี้คือค่ายเนาะ ค่ายทหาร อ๋อ เลือกสร้างค่ายก่อนนะครับ แล้วก็อันนี้คืออะไร โรงกลั่นมาหน้านะครับ อ๋อ สร้างตรงนี้ โอ้เหมือนค่อยๆสร้างปราสาทยึดที่กันเลยอะ สร้างดินขยายดินแดนกันนะครับ โอ้ศัตรูโจมตีเราเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราเลือกฮีโร่ของเรานะครับ ไปจัดการ
I'm ready.
Hunter ลงไป อ้าวไม่ขึ้นเหรอ อีกทีนึง อ๋อ ให้เราลงไปเรื่อยๆจนครบ6ตัวนะครับ นี่ไง ยิงยิงยิงเข้าไป โอ้ hunter นี่คือยิงระยะไกลคอยคุ้มครองพื้นที่นะครับ แล้วก็บุกไปได้ด้วยนะ โอ้โดนตีระยะประชิดซะแล้ว hunter เราโหเสียท่าครับเสียท่า ทีนี้กด ซ่อมนะครับ
Start tier upgrade.
โอ้อัปเกรด
Tier 2 upgrade complete.
แล้วก็พอให้เลือกทหารขั้นที่2นะครับโอ้มันจะมีพวกฮีโร่ขั้น1ขั้น2นะครับให้เลือกมังกรลงไปนะครับ นี่เอาแล้วมังกรรอโหลดแป๊บหนึ่ง
A new request?
มังกรลงไปตรงนี้ครับดราเคน 2 3 4
Here I come, here I come, here I come.
โอ้ดราเคนนี่มีความโหดกว่า hunter เยอะเลยนะครับ อีกฝั่งเป็นทหารขั้น3แล้วนะ อ๋อทีนี้มากดที่ตัวผู้บัญชาการนะครับ น่าจะลงได้ตัวเดียวอยู่แล้วนะครับเรยานะเรยาขั้น2นะครับผมมี skill ด้วย ทีนี้ก็ส่ง hunter ไปช่วยนะครับ โอเค โอ้โห hunter ไปเป็นฝูง อัปเกรดได้ แล้วอัพเป็นระดับ3นะ
Start tier upgrade.
ครับ
Tier 3 upgrade complete.
ขั้น3มา ผมมีตัวเดียวเอ้า ปรากฏว่าเรายึดปราสาทเขาได้แล้วนะครับกำลังจะอัปเกรดขั้น 3เลย
Victory!
โอ้ก็เล่นไม่ยากนะครับ
Of course, I'm better than you.
เกมนี้ ก็เน้นการสร้างสิ่งปลูกสร้างนะครับแล้วก็ซัมมอนทหารไปยึดดินแดนของอีกฝั่งให้ได้เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็จบปุ๊บก็จะได้ของขวัญด้วยนะ แต่เพื่อเปิดนะครับต้องใช้เวลาในการปลดล็อก3วิ เปิดไปเลยได้ไหมเปิดสิ อ๋อ ได้รับอะไร Hunter ทั่วไปนะครับโอ้โหเริ่มมานี่เราจะต้องค่อยๆสะสมนะครับเราน่าจะมีแค่ขั้น1 Hunter แล้วก็ขั้น2 Draken นะครับตอนแรก ทีนี้เราไปกดนี้เหรอ 1v1 เจอกับใครก็ไม่รู้นะครับมาเรีย โอเกมนี้มีระบบแบบเป็น PVP กับผู้เล่นอื่นด้วยนะครับ ก็จะเป็นแนวกลยุทธ์นะครับแล้วก็คล้ายๆ Real Time Strategy มากกว่า นะครับโอเคตั้งค่ายก่อนเลย ผมก็เพลินเลย มาหน้านะครับ ค่ายทหารเราเสร็จแล้ว อยากได้ลงกันอีกสักอัน เอาละ โอเคเลือกทหารก่อนนะ Hunter นะครับ ปั๊บลงไป เย่แล้วอีกฝั่งมาแล้วอะ
I'm ready.
โอเค
Start tier upgrade.
Hunter ลงมาก่อนนะครับ
Not enough mana.
มาหน้าหมด <laughs> ขั้น2ยังไม่ได้ต้องอัปเกรดก่อน ใครทหารมาอีกอันได้ไหม ขั้น2ยังไม่มาเลย แย่แล้วฝั่งนู้นกำลังบุกมานะครับ ต้อง
Not enough mana.
รู้สึกว่าผมจะสร้างช้าไปนิดนึงนะ ยังอัปเกรดไม่เสร็จเลยอีก10วินะครับ ลงกันมาได้สักอัน ไม่ได้ฮะไม่มุม เต็มแล้วนี่นะ
Tier 2 upgrade complete.
โอเคอัน2ดราเคนไป
Mana growth increased.
A new request?
บุกไปก่อนนะครับบุกถ่วงเขาไว้ โอ้เกมค่อนข้างตื่นเต้นมากเลยเนี่ย ราเคนไป
Not enough mana. Not enough mana.
Like the wind!
ฮีโร่เราไปนะครับตามไป
Like the wind!
Not enough camps.
โอ้ก็คือเราต้องบริหารการ summon นะครับ mana แล้วก็การสร้างให้ดี ราเคนไป
Not enough mana.
ตอนนี้ตัวเราเต็มแล้วอ่ะต้องสร้างค่ายเพิ่มสินะ ได้แล้วค่ายเพิ่ม
Not enough camps.
ถึงจะงงๆแต่ก็ยังน่าจะพอเอาชนะได้นะครับ ราเคนตามไป
Not enough mana.
Here I come summon อะไรก็ได้ลงไปก่อน
Not enough mana.
ถมที่เข้าไป ปริมาณชนะทุก สิ่ง
Not enough mana.
เรียบร้อยนะครับก็ชนะศึกแรกมาได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น
Victory!
แนวทางการเล่นของเกมนี้นะครับกับ
Of course!
เกม
I'm better than you.
Castle Craft World นะครับ กลับก่อนไปรับของรางวัลกันดีกว่า เราจะได้ลงทะเบียนชื่อแล้ว ยืนยัน โอ้อันนี้คือ ภารกิจคล้ายๆรายวันนะครับจะเป็นขั้นต่างๆเนาะ ถ้าทำตามเงื่อนไขตาม quest ก็จะได้รับเพชรแล้วก็ทองนะครับ โอเคมาดูอีเวนต์ดีกว่าว่าคืออะไรบ้าง จะมีระบบ season pass ด้วยนะครับเกมนี้ก็คือ175 บาทต่อเดือนนะครับก็จะได้รับของเพิ่มขึ้นเนาะ อันนี้พิเศษก็คืออ๋อมีฟรีเหรียญทอง 1,600 นะครับ มีอะไรอื่นอีกไหมที่จะแจกให้เราเล่น สามารถเพิ่มประสิทธิภาพการ์ดได้นะครับก็คือเมื่อเราได้การ์ดซ้ำมา ใช้ทองในการ up level นะครับ ทำให้ทหารของเรานี่พลังชีวิตเพิ่มขึ้นพลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ มีอีกไหมขั้น2ดราโก้ไอ้ดราโก้ ดราเคน <laughs> วันนี้ยังไม่ได้นะครับมาดูเรื่องการเดินทาง ศูนย์ฝึกนี้เราสามารถรับรางวัลได้แล้วนะครับ แล้วก็มีหีบไม้เมื่อกี้เนาะ ต้องรอ3วินะครับ เริ่มการปลดล็อก เปิดได้แล้ว ได้รับโคบอล ระดับหนึ่งเลย นี่ไงดาร์เคนเราอัพได้แล้วเมื่อกี้มันเหมือนค้างนะครับ
I will slash you.
โอเค
Let's do this!
นี่ตรงนี้ ก็จะเป็นพวกรางวัลต่างๆนะครับอันนี้เมื่อเราผ่านแล้วนะเมื่อกี้พอ เราไม่ได้กดรับนะครับตอนนี้มากดรับก็ได้รับของนะครับแล้วก็ถ้าเราทำสำเร็จขั้นสุดท้ายนะครับน่าจะได้เหมือนเป็นหีบ อุปกรณ์อย่างดีเลยนะ ก็สำหรับเกมนี้นะครับก็จะมีโหมดต่างๆมากมายนะครับทั้งโหมดต่อสู้กับ AI นะครับโหมดกระชับมิตรกับเพื่อนนะครับฝึกฝนกลยุทธ์แล้วก็ทั้งโหมดท้าทายโหมด PVP นะครับก็ ต่อไปเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าผู้เล่นใหม่เขาแจกอะไรบ้างนะครับกดดูทางขวาบนอะไรนี้นะครับ อันแรกจะมีเกี่ยวกับเรื่องประกาศนะครับแล้วก็จะมีซองจดหมายตรงนี้ด้วยนะครับมาดูประกาศก่อนดีกว่านะครับตอนนี้มีกิจกรรมแผ่นหินโบราณอยู่นะครับแล้วก็มีอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับเป็นเกี่ยวกับการล็อกอินบัญชีแล้วก็น่าจะมีลดราคาขายของ 30% นะครับแล้วก็มีอัปเดตทาง Facebook แล้วก็ประกาศอัปเดตทั่วไปนะครับ ในส่วนของหีบนะครับ ซองจดหมายสินะ ได้รับอะไรบ้างมีเพชรนะครับ 1,500 นะครับ แล้วก็ได้รับทองด้วยนะครับ รวมถึงจะมี เหมือนจะเป็นหนังสือสุ่มทหารนะครับ พวก กองทัพของเรานะครับ ได้รับเพนกวินบอลลูนมานะครับ โอ้ได้รับมาถึง3อันเลยนะ โอเคมาดูหีบทองบ้างดีกว่านะครับมีหีบทองแจกด้วย3หีบเปิดเลย ก็จะได้รับโอ้เป็นใบเสริมการ์ดเสริมนะครับ เมื่อกี้โคบอลนะครับแล้วก็ดราเคนนะ แล้วก็ได้รับทองคำนะครับอันนี้น่าจะเหมือนสุ่มหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ ได้รับ hunter ด้วย Smasher แล้วก็โอ้ถ้าได้ตัวดีๆจะเป็นแบบนี้โอ้ได้รับเต่าปืนใหญ่ เป็นตัวทหารขั้น3นะครับ เท่าที่ดูนะครับแต่ละ unit เนี่ยมันจะมีความสามารถแตกต่างกันด้วยนะครับอย่างเต่านี่ก็จะเป็นตัวตีไกลนะเต่าปืนใหญ่นะครับมาดูกล่อง3ดีกว่าได้ hunter อีกแล้วดราเคนอีกแล้วนะครับแล้วก็ <laughs> ไม่มีตัวเจ๋งๆนะได้ทองนะครับ แล้วก็อ๋อมีเต่าปืนใหญ่แจกตรงนี้ด้วยนะครับคูณ3การ์ด3ใบนะครับ แล้วก็มีตัวผู้บัญชาการแจกด้วยนะครับ โอ้ได้รับอินเรนนะครับ
Pledge my allegiance to you.
ตัวนี้น่าจะเจ๋งกว่าตัวธนูเรยานะครับแล้วก็มีหีบสีม่วงแจกอีกอันนึงนะครับ อันนี้น่าจะได้ของดีสุดนะครับโอ้ได้ดีจริงด้วยกอริลล่านะครับ กอริลล่าขั้น2นะครับน่าจะเป็นตัวปาหินระยะไกลนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งอ๋อเป็นได้อันหนึ่งก่อนอ๋อมีตัวหนึ่งจริงด้วย นี่โกเลมเหล็กนะครับโอ้โหเหมือนจะเป็นตัวสายแท้งเลยนะตัวนี้ อ๋อตัวนี้สามารถทำลายสิ่งปลูกสร้างได้ดีด้วยนะครับ ได้ถึง5ใบเลยนะครับ เยี่ยมไปเลย โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับหากใครที่อยากลองเล่นเกมแนว Real Time Strategy แบบนี้นะครับก็สามารถโหลดได้ใน Play Store เลยนะกับเกม Castle Craft World War นะครับวันนี้ลาไปก่อนเท่านี้แล้วกันนะหากใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ผมไว้นะแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหรือว่าไลฟ์หน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
My bow and arrows have no... Victory will be ours! Leave it to me. I'm ready.